Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz nine channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับมาต่อเกม The Battle Cats ครับ สุ่มต่อนะครับกับตู้ Dynasty Fest นะ โดยใช้อาหารแมว เจ็ดร้อยห้าสิบ กระป๋องครับ มันลดราคาแบบนี้เราต้องลุยหน่อยนะ แมวที่ผมอยากได้ก็คือแมวพิเศษแรนะครับ เพราะว่าตู้นี้เนี่ยมันจะมีแมวผิวแทน แมว lifeguard แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือซูโม่มัมมี่นะครับ อีกทั้งยังมี Uber Festival นะครับ ตามอีเวนต์ต่างๆด้วยนะ มาสะสมแมวกันต่อครับ ไปเดี๋ยวเราใช้อาหารแมว เจ็ดร้อยห้าสิบ กระป๋องนะ ลุย มาลุ้นไปด้วยกันครับ ขอให้ผมได้ตัวใหม่ๆมั่ง เอามาสะสมนะ เฮ้ย ยังไม่มาเลย ซ้ำ เดี๋ยวแมวพวกนี้ผมจะไปกดเพิ่มนะครับ บวกหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย ทำไมรู้สึก เหมือนจะ ไม่ได้ อ่ะ ใช้ ใช้ตัวแมว เอ้า ตัวแมวออกเฉย ตัวอะไรอ่ะ ทำไมดูตัวมันใหญ่ๆ เจ้าสาวโครโนสนะครับ ไม่ดูตัวใหญ่จังเลยวะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าน้องเขามี skill อะไรนะ เจ้าสาวโครโนส ตัวไหนอ่ะ ไม่ใช่ตัวนี้ใช่ไหม ไม่ใช่คาริสานะ โครโน น่าจะแหลมๆหน่อยอะไหนอะ อยู่อุ้ยทำไมมัน เออนี่ไง นี่ไง debuff กับศัตรูที่มีคุณสมบัติและปลดปล่อยโจมตีขึ้นจิ๋ว debuff คืออะไรอะสร้าง debuff buff คือเพิ่มขึ้นใช่ debuff ต้องดูสัญลักษณ์แล้ว ไม่เข้าใจคำว่า debuff เฉยเลยเอ้าถ้า buff มันคือเพิ่มพลังใช่ปะล่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ทำลายศัตรูที่มีคุณสมบัติด้วยสถานะลบอย่างขึ้นจิ๋ว น่าลอง น่าลองใช้เหมือนกันนะ เป็น Uber นะครับ แต่ Uber ใหม่มาเพิ่มอีกแล้วนะ สะสมไปเรื่อยๆครับ อ๋อลดลดพลังการโจมตีฝั่งตรงข้าม ชะลอ มีขึ้นจิ๋วโจมตีพื้นที่ด้วยเนาะ มาสไตล์ตัวใหญ่อีกแล้วอะ เฮ้ย แต่ก็ถือว่าดีนะได้ตัวใหม่มา โอเคทุกคนงั้นคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้ถ้าสุ่มอีกก็จะมาทำคลิปอะไรแบบนี้อีกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไปก่อนนะทุกคน สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ น้องสวยมาก